ไม่ต้องรอให้บุพเพมาอาละวาด ไม่ต้องรอ ให้ญาติมาเข้าฝัน เมืองที่รุ่งทอสายฝนโปรยปลายทั้งวี่ทั้งวัน เชิญมาเที่ยวรู้จักกันตราดบ้านฉันสุดชายแดนไทย มาเถิดหมอ มาเที่ยวเมืองฝนแปดแดดสี่ เสน่ห์นี้เล่าให้ฟังก็คงไม่ไหว ตราดมีเกาะครึ่งร้อยพลอยสวยล้ำระกำดังไกล เมืองที่ขับรถเลียบไป ซ้ายเป็นภูเขาขวาเราทะเล ตะวันออก ใช่อยู่ไกลทางฟ้า ชมว่ายามจันทร์แค่นั้นลืมไปเลย หากตกลงใจแวะไปสักครั้งรับรอง จะรักในบรรยากาศ ไมตรี ตราดสุขสันต์ผู้คนนั้นใจดีขอบอก แต่ถ้าคิดหลอก บอกเลยว่าต้องโศกสัน ตราดเรามีมาดีซื่อสัตย์นี้ขึ้นชื่อหลังอาน ถ้าหากสัตย์ซื่อต่อกันไม่ต้องสาบานรักกันจนตาย ตะวันออก ใช่อยู่ไกลทางฟ้า ชนระยำจันทร์แค่นั้นลืมไปเลย หากตกลงใจแวะไปสักครั้งรับรอง จะรักในบรรยากาศ ไมตรี ตราสุขสันต์ผู้คนนั้นใจดีขอบอก แต่ถ้าคิดหลอกบอกเลยว่าต้องโศกสัน ตราดเรามี ดีซื่อสัตย์นี้ขึ้นชื่อหลังอาน ถ้าหากสัตย์ซื่อต่อกันไม่ต้องสาบานรักกันจนตาย มีดี ดูนี้ขึ้นชื่อรัก ซื่อต่อกัน ได้อย่าง
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสสรุปงานในโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของตำบลท่ากุ่มอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราด ซึ่งเป็นการรับจ้างงานช่วงเวลาเจ็ดเดือนจนถึงสิ้นปีงบประมาณในเดือนในวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้นะครับ ผมก็ได้นำรายละเอียดเกี่ยวกับการขุดสระครับในแปลงแรกของคุณสำรวยงาเจือซึ่งอยู่ที่บ้านเลขที่สามสามเจ็ดหมู่หก ตำบลท่ากุ่มอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดผม ปัญหาและอุปสรรคของการขุดในแปลงนี้เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ ราบลุ่มนะครับและเป็นดินทรายเลนฮะระหว่างขุดก็จะมีฝนตกมาตลอด ดังนั้นปัญหาของแมคโครคือจะต้องทำที่กักน้ำก่อนแล้วทยอยปล่อยแล้วขุด ขุดสระนี้ใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด วันนะครับก็นำบรรยากาศการขุดสระของพี่สำรวยงาเจือให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชม กับโครงการรับจ้างงานของ ผู้รับจ้างงานของตำบลท่ากุ่มอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดนะครับซึ่งผมเองก็รับ ดูแลเกษตรกรทั้งสองแปลงคือของพี่สำรวยงาเจือซึ่งอยู่บ้านเลขที่สามสามเจ็ดหมู่ที่หกตำบลท่ากุ่มอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดเลขแปลงของคุณปาดสุนโทนะฮะ
เขาอยู่ไหมครับพี่สาวของพ่อ
ซึ่งอยู่หมู่กันครับแต่คนละที่ห่างกันอยู่ประมาณ
เขาเป็นพี่สาวของตาเลยใช่ไหมครับ
สามถึงสี่ กิโลนะฮะ เดี๋ยวในคลิป
เนี่ยถ้าเป็นพี่สาวของตาเลยคือคือตรวจได้เลย
ถัดไปจะเห็นเป็นแปลงของคุณปาดแต่ในส่วนของคุณปาดสุนโทนี่การขุดก็ใช้เวลาไม่ไม่กี่วันนะรู้สึกจะ สามสี่ วันเองฮะ ที่ขุดเร็วเนื่องจากว่าที่ตรงนั้น ระหว่างขุดเนี่ยไม่มีฝน ก็สะดวกสำหรับแมคโครนะฮะซึ่งที่ไปไป ไปเฝ้าดูแลการขุด ก็เป็นไปด้วยความราบรื่นนะก็เดี๋ยวมาชมรายละเอียดกัน ผมก็นำกิจกรรมการรับจ้างงานในช่วงห่วงเวลาเจ็ดเดือนที่ผ่านมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมครับกับโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ต้องขอขอบคุณครับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดตราด สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราดนะครับที่ให้โอกาสได้ รับจ้างงานในครั้งนี้ถึงระยะเวลาเจ็ดเดือนก็ถึงถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญอย่างยิ่งขอบคุณมิตรภาพของเจ้าหน้าที่ทุกคนครับ ขอบคุณมิตรภาพกับผู้รับจ้างงานพี่น้องทุกท่านนะครับเกี่ยวกับการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีถึงโครงการจะผ่านไปแล้ว แต่เรายังไม่มีลืมเลือนนะเราเป็นคนตราดเหมือนกันก็ว่างๆ ก็สามารถติดต่อกันได้ครับ ก็มาชมรายละเอียดครับก็ต้องขอขอบคุณบทเพลงตราดบ้านฉัน ประพันธ์และขับร้องโดยคุณลาวัลย์โกศิวานนะเรียบเรียงเสียงประสานโดยคุณสุบุญเลี้ยง ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ผมเองในนามของphayayom Channel ก็ต้องขอขอบคุณขอบพระคุณผู้ติดตามรับชมทุกคลิปนะครับกรุณาติดตามกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยครับ ไปชมรายละเอียดกันครับ
ไม่ต้องรอให้บุพเพมาหาละว่า ไม่ต้องรอให้ญาติมาเข้าฝัน เมืองที่รุ่งทอสายฝนโปรยปลายทั้งวี่ทั้งวัน เชิญมาเที่ยวรู้จักกัน ตราดบ้านฉันสุดชายแดนไทย มาเที่ยวเมืองฝนแปดแดดสี่ เสน่ห์นี้เล่าให้ฟังก็คงไม่ไหว ตราดมีเกาะครึ่งร้อยพลอยสวยล้ำระกำดังไกล เมืองที่ขับรถเลียบไป ซ้ายเป็นภูเขาขวาเราทะเล ตะวัน ออก ใช่อยู่ปลายทางไป ชมและยามจันทร์แค่นั้นลืมไปเลย หากตกลงใจแวะไปสักครั้ง จะรักในบรรยากาศ ไม่เปลี่ยน
ครับวันนี้ก็วันที่
ตราดสุขสันต์ผู้คนนั้นใจดีก็บอก
ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับขณะนี้ก็เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบหนึ่งนาทีสิบวินาทีครับ
แต่ถ้าคิดหลอก บอกเลยว่าต้องโศกสัน
ขณะนี้ก็ได้ลงติดตามการขุดสระนะครับของคุณสำรวยงาเจือ
ตราดเรามีเนื้อดี
บรรยากาศก็
ซื่อสัตย์นี้ขึ้นชื่อลัง
ค่อนข้างร้อนนิดนึงครับก็เสร็จแล้วครับแปลงนี้ แปลง
ถ้าหากซื่อต่อกัน
สระของคุณสำรวยงาเจือปริมาตรหนึ่งพันแปดร้อยลูกบาศก์เมตรครับก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะ
ไม่ต้องสาบานรักกันจนตาย
ได้คุยกับ
ตะวันออก
คนขับแมคโครบอกว่าขณะนี้ตีป่าอยู่ที่ไร่ป่าใช้เวลามาสองสามวันนะฮะ
ใช่อยู่ ปลายทางฟ้า
ก็จากนั้นก็ได้จะได้ลงแปลงของคุณปาดคุณโทต่อไปนะครับผม
ชม พระ ไปเลย
ก็นำความคืบหน้าให้น้องตองนะ
ตกลงใจ
น้องต้น
สักครั้ง
ไปชมความคืบหน้าของ สระคุณสำรวยงาเจือขนาด
จะรัก
หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
น้ำเต็มครับตามที่เห็นนะฮะ
สุขสันต์ ผู้คนนั้นใจดีขอบอก
นี่ก็สิบสามนาฬิกาสี่สิบหนึ่งนาทีห้าสิบแปดวินาทีครับของวันที่ยี่สิบสอง
แต่ถ้า คิดหลอก
พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
บอกเลยว่าต้องโศกสัน ราดเรามี ดี
ครับวันนี้วันนี้ก็แมคโครนะครับก็กำลังเข้าสวนนายปาดสนโทครับ
ซื่อสัตย์นี้ขึ้นชื่อหลัง สัตย์ซื่อต่อกัน
ดำเนินการขุดสระในวันนี้ซึ่งจุดนี้เป็นจุดในสวนยางฮะ
ไม่ต้องสาบานรักกันจะตาย
ซึ่งห่างจากบริเวณที่ขุดอยู่ประมาณเจ็ดสิบเมตรครับ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับแปลงนี้เป็นแปลงของสระคุณ ปาดสนโทครับซึ่งตั้งอยู่พื้นที่หมู่หก ตำบลท่ากุ่มอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดเช่นกันครับ ซึ่งห่างไกลจากของแปลงแรกอยู่ประมาณสี่กิโลเมตรนะครับผม ซึ่งการขุดใช้เวลาสี่วันนะฮะขุดเสร็จเร็วเนื่องจากว่าวันที่ขุดเนี่ยฝนไม่ตกเลยทั้งสี่วันฝนฟ้าเป็นใจอย่างยิ่ง ให้แบคโฮเนี่ยใช้เวลาในการขุดน้อยและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกทุกภาคส่วนครับที่ ช่วยกันอย่างขมักเขม้นจนให้งานสำเร็จ ตาม ระยะเวลาของโครงการนี้อย่างดียิ่งครับขอบคุณทุกภาคส่วนส่วนราชการทุกภาคส่วนขอบคุณ ผู้รับเหมาขอบคุณพลขับแบ็คโฮฮะทำงานนี้สำเร็จ ครับผมก็นำได้ได้นำกิจกรรมการรับจ้างงานในโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของตำบลท่ากุ่มอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดผมซึ่ง ระยะเวลาในการรับจ้างงานของผมคือระยะเวลาเจ็ดเดือนจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ก็เป็นการที่สุดงบประมาณ จากปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ นำกิจกรรมเข้าๆครับ
ครับก็นำบรรยากาศขณะนี้ครับของสวนสระ
ทั้งสองแปลงฮะของสองสระทั้งสองลูกคือของ
นายปาดสนโทครับ
พี่สำรวยงาเจือ
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกทับหนึ่งตำบลหมู่ที่หกตำบลท่าโขงอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดครับวันนี้ก็
และก็คุณป่าสุนโท ให้ท่านผู้ชมในโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่กับ
วันนี้จะเสร็จครับสโลปก็น่าจะเสร็จเหลือจะเหลือเพียง
เกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราด ขอขอบคุณทุกภาคส่วนครับที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
ด้านเดียวนะ ที่ได้ดำเนินการแล้วฝั่งที่เป็นสวนปาล์มนะครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ด้านจะเป็นต้นกระถินข้าง
ก็ฝากท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์และกดแชร์phayayom Channel
ขนำฮะหรือว่าปลูกข้าวนาข้าว
เพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆมีสาระในครั้งถัดๆไปครับ
แต่นาน้อยอยู่ฝั่งโน้นนะฮะ
สวัสดีสวัสดีครับ
ต่อเติมที่จะเป็นแนวต้นยางครับก็สโลปก็ทำเรียบร้อยแล้วก็สวยงามครับ ตามบรรยากาศที่ท่านผู้ชมได้เห็นในคลิปนี้นะครับฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งที่มีต้นยางครับแนวของต้นยางเรือประดับประดับขันด้านบนนิดนึงให้มีความสวยงามใน ส่วนสโลปก็เรียบร้อยแล้วครับเหลืออีกส่วนฝั่งหนึ่งที่เป็นต้นทางครับ ก็เหลือปรับแนวด้านบนของขันนะฮะสโลปก็เรียบร้อยแล้ว นะครับก็ประมาณนี้ครับ ส่วนเวลาก็ตามที่ time stamp ขึ้นประกอบกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศที่ท่านผู้ชมเห็นในคลิปนี้คือ วันที่เป็นการตรวจรับสระของนายปาดสุนโทนะครับ ในพื้นที่หมู่ที่หกตำบลท่ากุ่มอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดครับผม ส่วนของ สำนักงานพัฒนาที่ดินตราดและส่วนที่เกี่ยวข้องครับมาตรวจรับงานในครั้งนี้ครับก็นำบรรยากาศมาให้ผู้ชมได้ติดตามรับชมฮะ รายละเอียด อย่างคร่าวๆของสระคุณปาดสุนโทนะฮะ ตอนนี้ก็สระเวน นะที่คันก็น้ำเต็มนะตามที่เห็นในคลิปนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็เกษตรกรได้นำ ปัจจัยที่ทางในส่วนในการที่ไว้ให้มาก็ได้นำไปปลูกแล้ว คือมะพร้าวน้ำหอมสิบหกต้นนะปลูกรอบคันถาแล้วก็มีหญ้าแฝก แต่คลิปนี้ก็เป็นคลิปก่อนนะฮะ แล้วผมจะได้ทำคลิปสรุปอย่างละเอียดทั้งสองแปลงให้ผมได้ติดตามรับชม สรุปความคืบหน้าของรับจ้างงานตำบลท่ากุ่มอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ และกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดกิจกรรมดีๆมีสาระในครั้งถัดไปครับสวัสดีสวัสดีครับ
พี่อ้นคลาย คลายหน่อยคลายนิด
ตรงยังยังตรงไหม
ไม่ตรงครับ ทำไมตรงนี้มันลึกกว่าเดิมอ่ะ